สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพามายาม บ่วงดัก ไก่ป่าเนาะหรือว่าดักนกดักหยังก็แล้วแต่เนาะ ที่เป็นบ่วงเหยียบเนาะพี่น้องเนาะ สัตว์ตัวใดผ่านไปเหยียบปุ๊บโดนแน่นอน <coughs> มื้อนี้บ่าวอาทิตย์พามาเลาะหัวไร่ปลายนาพี่น้อง นี่ หม่องเก่าเนาะ หม่องเขาเคยดักเขาเคยยามเนาะ มื้อนี้มาลุ้นกันว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะพี่น้อง นี่มาพี่ นี่บ่าวอาทิตย์มา ใส่ไว้อีกเนาะ <coughs> หม่องเก่าหม่องคลิปที่แล้วเนาะ ที่บ่าวอาทิตย์เคยดักเนาะพี่น้อง <coughs> คลิปนี้บ่ลั่นเนาะพี่น้อง คลิปก่อนลั่นนะ คลิปนี้บ่ลั่นเนาะแปลกๆเนาะ นี่ ไปลงไปเบิ่งไกลๆกันเป็นจั่งใด เบิดเขาแล้วบ่ มื้อนี้บ่าวอาทิตย์ถือเอา เขาเนาะมาอ่อยเนาะ อ่อยเป็น2จุดเนาะข้าวเปลือกเนาะ คลิปหน้าคิดว่าบ่น่าสิพลาดคลิปหน้านี่ ว้า อ่อยอย่างนี้เนาะ อ่อยไปเลยนี่ นี่ อ่อยไปเรื่อยๆให้เขาเห็น นี่ นี่ อ่อยไป อ่อยไป เบิ่ง อ่อยไปเรื่อยๆนะพี่น้อง นี่เรียบร้อยเนาะ ถือว่าเป็นการเรียบร้อยแล้วสำนี้ ไป ถือว่าอ่อยเนาะสำนี้เนาะ ไปยามอยู่พุ่นนี้เนาะ จุดหนึ่งเนาะที่บ่าวอาทิตย์ใส่ไว้เนาะ แต่เขาอ้อยก็เริ่มเบิดแล้วทางนั้นก็ได้ จักยังกินนกน้อยบ่รู้ว่าจะได้กินเนาะ ไปเบิ่งกันเลยไปลุ้นกันเลยพี่น้องสิมานอยู่บ่จุดนะมีสองหลังเนาะ มา เบิ่งไปจุดที่สองเนาะพี่น้อง จุดแรกพาเบิ่งเลยเนาะ จุดที่สองนี่มีอยู่สองด่างเนาะ สองหลังด้วยกันเนาะ ที่บ่าวอาทิตย์ได้หางไว้เนาะ บ่ว่าสิเป็นจั่งใด สิมานหรือบ่มานเนาะ ทุกครั้งที่เฮามายามเฮาจะ เอาข้าวมาโรยไว้เนาะ เมื่อก่อนเฮาบ่ได้โรยเนาะแต่ตอนนี้เฮาเปลี่ยนสูตรใหม่ ทุกครั้งที่บ่าวอาทิตย์ยามบ่าวอาทิตย์จะเอาข้าวมาโรยไว้เนาะ มาอ่อยเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นการอ่อยเนาะ อย่าลืมเด็ดขาดเนาะท่านผู้ชมท่านใด ที่เข้าป่ามักเฮ็ดแหว เฮ็ด แนวดักสัตว์ป่านะกับดักสัตว์ป่าต้องมีแนวอ้อยนะพี่น้อง ถ้าบ่อ้อยมันได้ผลสาเนาะ ถ่าย สัตว์ป่ามันย่างมากินเองบ่ได้นะพี่น้องยาก อ้อยไว้เนาะ โอ้ เอาอ้อยไปเลยนี่ ข้าวเปลือกเนาะ อ้อยไปเลย เบิดแหละ ข้าวสารที่บ่าว Athit อ้อยไว้เนาะเบิด จักนกเจ้าว่าจักว่าหยังกินเนาะบ่ฮู้คือกัน เกลี้ยงเลยสูบเลย บัดนี้บ่าว Athit สิมาอ้อยใหม่ พรานหินก็มีอ้อยไว้ นี่ เขาต้องอ้อย ถ้าบ่อ้อยน่าได้ผลพี่น้อง ใจห่อนแน่ รอถาบ่ไหวเนาะ ไปได้เป็นกันแล้วพี่น้องเอ้ย เอา อ้อยแนวนี้เนาะ ให้หูไปตีสิมานบ่ นี่ <coughs> เรียบร้อยเนาะ ทุกหังที่เฮามายามบ่วงหรือว่า ยาม หยังแล้วแต่เนาะพี่น้องกับดักสัตว์ สัตว์มันสอกหากินอยู่แล้วเนาะ เฮาต้องได้อ้อยเนาะ เที่ยวนาเนาะ ถ้ามีห้อยเคียใหม่ๆนี่คือแถวนี้ ห้อยเคียใหม่ๆ คือเดียวนี้มันเก่าแล้วนี่ไก่ป่าบ่ได้ลงมาเนาะ เอามาวนหลายนี่ ถ้ามีห้อยเคียใหม่ๆนี่คำห้องว่าบ่พลาดพี่น้อง ไปถ้าได้มันต้องมาเจอตัวนี้มันต้องย่างผ่านอยู่แล้วเนาะ ไป <coughs> มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ถือว่า บ่ได้ สัตว์แต่ได้ความรู้ สาระเพิ่มกันจักหน่อยเนาะ บ่ได้สิ่งที่เฮาคาดหวังก็ได้ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง ท่านอาจารย์ท่านใดที่รู้ที่เก่งกว่านี้ ที่รู้จักวิธีอยู่ซะ จักวิธีที่เป็นเซียนก็คอมเมนต์มาได้เนาะพี่น้องเนาะ มาบอกให้เนาะว่าเป็นแบบใดเฮ็ดแบบใดแบบใดเนาะบ่าว Athit ก็ยังบ่ทันได้เก่ง ยังบ่ทันละยังเป็นมือสมัครเล่นพี่น้องแค่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซื่อๆเนาะบ่ได้ถึงกับว่ามาบอกมาสอนมาหยังเนาะ <coughs> ฝากไปนำเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ สับนี้ก่อน พอกันใหม่ในคลิปหน้าไป